สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสูงเนิน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ บ้านโนนตะโก หมู่ที่ หก ตำบลกุดจิก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา บ้านโนนตะโก ได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ภายใต้โครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง และได้ต่อยอดขยายผล สู่เส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ซอยนี้มีรัก ปลูกผักแบ่งปัน บ้านโนนตะโก โดยการนำของผู้ใหญ่เจริญดีสูงเนิน
สวัสดีครับผมนายเจริญดีสูงเนินนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านโนนตะโกตำบลกุจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้บ้านโนนตะโกนะครับก็ มีนะครับปลูกผัก นะครับปลูกผักไว้กินเอง มีเข้าร่วมโครงการหลายๆโครงการนะครับที่น้อมนำพระราชดำรินะครับของ นะครับตามรอยพ่อหลวงรเก้าครับรัชกาลที่เก้านะครับทุกครัวเรือนนะครับปลูกผัก ไว้กินเองนะครับก็มีโครงการหลายๆโครงการที่เข้ามานะครับที่มา ร่วม นะครับ บ้านนี้มีรักนะครับเนี่ยอย่างนะครับมีรักปลูกผักกินเองนะครับได้ปลูกไปนะครับก็นี่คุณบ้านของผมเองนะครับว่าปลูกผักกินเองนะครับ
หอมงามมากเลยค่ะ
อ่า แบ่งโลร้อยแปดสิบ ตอนนี้ร้อยแปดสิบบาทโล
นอกจาก นอกจากหอมแล้วก็มี
ครับ มีเนี่ยไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเช้าถ้าตอนเช้าก็ดีตอน เย็นก็เดี๋ยวจะปลูกใหม่โหระพาครับ
ปลาแมงลัก ปลาแมงลักนะคะ
แมงลัก อันนี้ก็ ปลอดสารพิษครับ
กินได้เลย
กินได้เลยครับอันนี้มีสลิดสลิดอยู่มันมีสลิด มะนาว ผักหวานก็มีผักหวาน ผักแต้ว เหลี่ยมนะครับเหลี่ยม ครับอันนี้ผักบุ้งนะครับอันนี้ผักกาด ผักคะน้า นะครับนี่มะละกอนะครับมะละกอ อันนี้ขี้เหล็กอันนี้ครับ ขี้เหล็ก อันนี้กองตุ้งนะครับเก็บไปแล้วนะครับกองตุ้งนะครับอันนี้ คะน้านะครับมีตามถนน ครับซอยนี้ก็มีขี้เหล็กนะครับ ทั้งแถบนะครับขี้เหล็กทั้งซอยนะครับขี้เหล็ก
สวัสดีค่ะ ฉันละม่อมโดนสูงเนินนะคะ อืมอยู่ บ้านโนนตะโกหมู่หกค่ะตำบลกุดจิกอำเภอสูงเนินนะคะ มีอาชีพทำนานะคะ แล้วก็ปลูกผักสวนครัวกินเองค่ะ เหลือก็แบ่งขายค่ะ ขอขอบคุณพัฒนาชุมชนที่เอาแนวผักมาแจกฉันเด้อฉันจะได้ตอนแนวไปอีกเรื่อยๆจะได้มีอยู่มีกิน
บ้านโนนตะโกหมู่หกตำบลกุดจิกค่ะ เป็นหมู่บ้านที่น้อมนำแนวพระราชดำริของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ก็มีครัวเรือนที่ปลูกผัก จากจากสิบชนิด ตอนนี้ขยายผล สามสิบ ชนิดทุกครัวเรือนค่ะ ก็ดูได้จาก รั้ว ตามแต่ละรั้วบ้านนะคะ ตามแนวถนน
ครับหมู่บ้านโนนตะโกนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เราจะนะครับ นะครับร่วมกันนะครับปลูกผัก อย่างนี้ต่อไปนะครับ